ช่วงธรรมนูญชีวิต สนับสนุนโดย น้ำพริกอาริยา คุณค่าในการละหมาดตะรอเวียะห์ ตะรอเวียะห์คือการละหมาดยามค่ำคืนที่มุสลิมผู้ศรัทธาส่วนใหญ่มักปฏิบัติกันอย่างคร่ำเคร่งตลอดช่วงเดือนรอมฎอน ปกติมุสลิมจะละหมาดตะรอเวียะห์กันอย่างน้อย แปด รอกะอัตในแต่ละคืน ละหมาดตะรอเวียะห์เป็นการปฏิบัติศาสนกิจที่ต้องอาศัยความอดทนในการเปลี่ยนท่วงท่า อิริยาบถสลับกับการฟังอิหม่ามอ่านอัลกุรอานอย่างตั้งใจ เป็นระยะเวลานาน มุสลิมเชื่อว่าการละหมาดตะรอเวียะห์นั้นให้ผลบุญที่ยิ่งใหญ่ในภพหน้าแล้ว ยังมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบว่าการละหมาดตะรอเวียะห์นั้นสามารถให้สิ่งดีๆแก่ชีวิตบนโลกนี้ด้วยเช่นเดียวกัน อัตตะรอเวียะห์เป็นคำพหูพจน์มาจากคำว่าอัตตะเวียะห์หมายถึงการพักหนึ่งครั้ง เหตุที่เรียกการละหมาดนี้ว่าอัตตะรอเวียะห์เพราะผู้ละหมาดจะพักภายหลังทุกๆสี่รอกะอะห์หนึ่งครั้ง เมื่อมีจำนวนในการพักหลายครั้งตามจำนวนรอกอะห์ของการละหมาดจึงเรียกว่าอัตตะรอเวียะห์แปลว่าการพักหลายครั้ง การละหมาดอัตตะรอเวียะห์จะถูกบัญญัติให้กระทำเฉพาะในช่วงเดือนรอมฎอน จึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากิยามรอมฎอน คือการละหมาดในยามค่ำคืนของเดือนรอมฎอน การละหมาดตะรอเวียะห์จะเข้าเวลาเมื่อเสร็จสิ้นจากการละหมาดอิชาแล้ว อิหม่ามอัลบะกอวี รอฎิยัลลอฮุอันฮู และท่านอื่นๆ ระบุเอาไว้ว่าเวลาของการละหมาดตะรอเวียะห์จะยังคงอยู่เรื่อยไป จนกระทั่งแสงอรุณจริงขึ้น และให้ผู้ละหมาดตะรอเวียะห์ละหมาดทีละสองรอกะอะห์แล้วให้สลามเหมือนกับการปฏิบัติตามปกติ หากผู้ละหมาดทำการละหมาดสี่รอกะอะห์รวดเดียว หนึ่งสลามถือว่าใช้ไม่ได้ อันกอดีฮุซัยระบุเอาไว้ในฟัตวาของท่าน เพราะการละหมาดสี่รอกะอะห์รวดเดียวหนึ่งสลามเป็นการกระทำที่ค้านกับสิ่งที่ถูกบัญญัติไว้ และอันกอดีฮุซัยกล่าวอีกว่า การละหมาดตะรอเวียะห์ด้วยการตั้งเจตนาว่าละหมาดซุนนะห์เฉยๆถือว่าใช้ไม่ได้ ให้ผู้ละหมาดตั้งเจตนาทำการละหมาดซุนนะห์ตะรอเวียะห์หรือละหมาดตะรอเวียะห์หรือกิยารอมฎอน โดยให้ตั้งเจตนาในทุกๆสองรอกะอะห์จากการละหมาดตะรอเวียะห์นั้น ดอกเตอร์อิบราฮิมบีซาอิด ประธานมูลนิธิเพื่องานวิจัยอิสลามนานาชาติได้เผยแพร่งานการเขียนหัวข้อประโยชน์ทางการแพทย์ของการละหมาดตะรอเวียะห์ในเว็บไซต์ ไอ อาร์ เอฟ ไอ งานวิจัยนี้ค้นพบความจริงที่น่าสนใจว่าแท้จริงการละหมาดตะรอเวียะห์นั้นสามารถส่งผลดีต่อมนุษย์ทั้งทางสุขภาพกายจิตใจและอารมณ์ได้เป็นอย่างดี ดอกเตอร์อิบราฮิมกล่าวว่าแท้จริงแล้วการละหมาดตะรอเวียะห์ที่มุสลิมปฏิบัติกันนั้นมีรูปแบบที่คล้ายคลึงกันกับการออกกำลังกายเบาๆ เป็นการช่วยปรับสมดุลทางด้านอารมณ์ ความคิด และพฤติกรรม เราจึงได้รับประโยชน์ทั้งทางสรีระและจิตใจเช่นเดียวกับการออกกำลังกาย การละหมาดตะรอเวียะห์ช่วยให้เรารู้สึกเหมือนสุขภาพดี มีพลังมากยิ่งขึ้น ช่วยลดความวิตกกังวลและความเสี่ยงจากภาวะซึมเศร้า ส่งผลดีต่ออารมณ์ ทำให้รู้สึกเห็นคุณค่าในตนเองและเพิ่มความมั่นใจ อีกทั้งยังช่วยพัฒนาทักษะการจำในผู้ใหญ่ที่ได้จากการฟังอัลกุรอานเป็นประโยคซ้ำๆบ่อยๆ อีกด้วย เหตุผลหนึ่งของความสงบทางจิตใจที่เราได้รับจากการละหมาดตะรอเวียะห์นั้น มาจากการที่สมองของเราเกิดการตอบสนองทางเคมี โดยที่สมองได้ทำงานประสานกับกิจกรรมเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อที่เราทำซ้ำๆ ผนวกกับการได้ยินประโยคจากอัลกุรอานที่อิหม่ามกล่าวนำละหมาดซ้ำๆต่อเนื่องกันเป็นเวลานานอีกด้วย
وعدك الحق. سبحانك.